สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่ FC นี่ก็ถ่ายไว้แต่เช้าเด้อจ้ะมื้อนี้ วันนี้พ่อเขาล้างบ้านค่ะ พ่อล้างบ้านก็เลยหนีไปแอบอยู่นู่น ไปจอบอยู่นู่นเลย สีหมอก อะไรลูก จอบไปทั่ว บ่ยอมขึ้นเทิงอันฮั้วเลยเนาะ บ่ยอมขึ้นเทิงข้างบน กินไปลูก กินไป เพื่อนนอนหั้น สมจิตกับสมจิตกับน้ำฝน ชอบจริงๆ เลยน้ำฝนน่ะ มักมาเยี่ยวใส่หม่องลูกข้อยนอนได้หม่องนั้น ดำอะ มากมากหลาย ปิดหั้นปิดนี่ เหม็นทั่วบ้านอะโลดดำอะ ตัวผู้มันก็ปิดไปทั่วทีปทั่วแดนของมันน่ะ เดี๋ยวก็ปิด เดี๋ยวก็ปิด เหม็นเบิดในบ้านเนี่ย เอ๊ะ เฒ่าเอ้ย ไปอยู่ไหนแล้วลูก โน่นดำอยู่บนรถอะ หนูไปอยู่ใต้รถใช่ปะ นั่นแหละ อ้าว แล้วใครมามุดอยู่นี่ เอ้ย แสบสวย สาวแสบนั่นแหละ อะไรลูก โอ้ สบายจังเลยสองคนเนี้ย สองคนนี้สบายจังเลย สองคนนี้หนีเข้าเปลเลย สบายเลย เอาเชือกแม่มาผูกให้สบายเลย นี่เจ้าแสบ ตาจะหายไหมเนี่ย หายแล้วเนาะ เนี่ย ตาเขาโดนตีเนี่ยพี่น้อง หายอยู่หรอกเนาะลูกเนาะ เออ แม่ให้กินยาอีก เดี๋ยวแม่ก็เอายามาให้กินอีก นี่ สบายจริงๆ อะ สองตัวเนี่ย สลิด สลิดเก่งนะเนี่ย แข็งแรงนะสลิดนะ ไม่สนโลกแล้วสลิด เออ สวยเอ้ย อยู่ข้างบนนั่นแหละ ฮะ หาตีแต่ลูกแต่เต้าเนี่ย เนี่ย เนี่ย พวกไม่เอาลูกเอาเต้าเนี่ย เสลดกินไม่ได้นะ หนูจะกินไอ้นี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเสียบไส้เอา เนี่ย ตื่นมาก็ไหน อนอัวไปเลย ตื่นมาก็อนอัวไปเลย เก็บไม้กวาดก่อน ปึ๊บ นู่น ไปนู่นแล้วเนี่ย นี่ จะทิ้งแล้วเนี่ย โซฟาเนี่ย จะทิ้งก็สงสารลูกดูดิ ที่เขาเล่น ข่วนที่ลับเล็บเขา เละหมดแล้วเนี่ย เอาลงมาแป๊บเดียวพังหมดเลยเนี่ย เห็นไหม ไม่เหลือแล้วนะ ฮะ ลับเล็บ นะ สีหมอกลับเล็บเหรอลูก สีหมอกของแม่ลับเล็บเหรอครับ สีหมอกของแม่ลับเล็บเหรอครับ คนเก่งของแม่นั่นเนี่ย อ่ะ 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 ตึง อันหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ตักกะตี มาแล้วเนี่ย ส้มจุกก็มาแล้ว ทั้งเยี่ยวทั้งลับเล็บใส่หมดอ่ะ นี่ เนี่ย กินเข้าไป กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม หายไปไหนหมดไม่รู้เนี่ย พ่อ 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 สงสัยพ่อปล่อยรอดออกไปแน่เลยว่ะ พ่อปล่อยรอดไอ้ตาลแท้เลย โอ้ย เด็กๆ สนุกเลยนั่นนะ สนุกใหญ่เลย นี่ ไอ้จ้า ไอ้จ้า สีหมอกกับส้มจุกพี่น้อง คู่นี้คู่ปรับกัน เพื่อนซี้กันเล่น สนุกเขาแหละ เนี่ย ขอเข้ามาก็ขอกดไลค์กดแชร์ คนละกดคนละใจเลยจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับการกดติดตามก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงิน